มาทุกคนมาเรามาดูจุดกระโดดโกงๆกันดีกว่านะอ่ะจุดแรกนะครับแบบโรงงานเนี่ยครับคือจุดตรงนี้เลยนะส่วนแบบโรงพยาบาลแห่งฤทัยเนี่ยครับก็ตรงนี้ก็พอได้แหละแต่ว่า <laughs> เอากระโดดเล่นๆเฉยๆนะอ่ะเนี่ยหลอกฮันว่าจะลงหลุม แต่ฮันจริงๆก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละ อ่ะจุดที่ผมเห็นนะครับก็คือจุดตรงราวบันไดตรงนี้นะ อาจจะใช้ได้สองฝั่งแหละเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็ลงมาตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันแต่ละจุดเนี่ยทุกคนให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะอันนี้จะเป็น map นครไม่หลับไหลนะครับ map นครไม่หลับไหลเนี่ยผมว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างโกงมากๆนะ เนี่ยมันโดดได้หมดนะตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็โดดได้ คือแบบตรงเนี้ยผมให้ประมาณเก้าคะแนนเลยนะจุดความโกงเนี่ยไม่เก้าก็สิบอะคือมันโกงเอาเรื่องอะ นี่นะ เนี่ยประมาณเก้าคะแนนแล้วกันจุดข้างบนนะ ใช้ได้ทั้งสองบ้านนะครับบ้านสองชั้นเนี่ยมันจะมีสองหลังใช่ไหม ส่วนหลังเนี่ยอาจจะ เนี่ยมันมีมันมีรูให้ลงอ่ะอาจจะไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยผมว่าก็เหมือนเดิมนะเนี่ย ฝั่งเนี้ย เนี่ยพอได้อยู่ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยเนี่ยทะลุเฉยเลยนะ แต่ว่าการกระโดดเนี่ยครับอาจจะลำบากหน่อยเนาะ เนี่ย เนี่ยลำบากเอาเรื่องอยู่ แล้วก็แบบไชน่าทาวน์นะครับตรงนี้ก็กระโดดได้นะตรงบันไดเนี่ยทุกคนสังเกตเลยบันไดเนี่ยส่วนใหญ่จะกระโดดได้แน่นอน ความโกงตัวนี้ก็ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะพูดตรงๆ ทุกคนให้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ผมว่าโกงเนี่ยตรงเนี้ยพอหันต้องอ้อมไม่อ้อมขึ้นก็ต้องอ้อมลง ส่วนตรงเนี้ยมันเกือบจะได้ทุกคน อ่ะทุกคนแบบลองไปทำดูนะตอนที่เข้าเข้าเซิร์ฟเราอะส่วนจุดนี้นะครับสมมุติว่าฮันไล่เรามาปุ๊บเนี่ยก็ได้อยู่ได้อยู่จุดเนี้ยเอาเรื่องอยู่ ส่วน map ที่ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะประมาณ tier S เนี่ยคือ map นี้นะ เนี่ยสถานีหนึ่งสถานีสี่เนี่ยโดดได้หมดจุดไหนที่ไม้โดดได้ตัวนี้ก็โดดได้และโดดข้ามตรงนี้ได้ด้วย เหมือนไม้ตอนที่แบบมาแรกๆอ่ะทุกคน เนี่ย คือจุดโกงแบบเนี้ยคือเยอะมากพูดตรงๆว่าเยอะมาก เนี่ยโดดได้โอ้โหตรงนี้ผมว่าเก้าอ่ะ เก้าจุดห้า คือฮันอ้อมอ่ะไอโดดข้ามเนี่ยผมว่าเนี่ย ถ้าไม่บลิงตามเนี่ยจะลำบากเนาะจุดนี้ผมว่าเผลอๆสิบคะแนนเลยนะเนี่ยจุดโดดมาตรงเนี้ยผมว่าสิบคะแนนอ่ะเอาจริงๆอ่ะกระโดดได้หมดนะครับสไลเดอร์สองฝั่งเนาะ จุดนี้กระโดดง่ายมากทุกคนเชื่อไหม จุดจุดใช่ไหม มันจะมีสองจุดอะจุดเมื่อกี้น่าจะกระโดดง่ายจุดเนี้ยกระโดดไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมหามุมไม่เจอหรือเปล่านะ จุดนี้ก็กระโดดลำบากอยู่นะเนี่ยกระโดดติดหลายรอบ เนี่ยสุดท้ายก็กระโดดไม่ผ่าน ส่วนจุดเนี้ยกระโดดง่ายคือมันจะมีฝั่งของมันน่ะที่มันกระโดดได้แล้วแบบกระโดดทีเดียวผ่านน่ะ อ่ะตรงนี้ก็ได้สบายๆนะทุกคนเนี่ย เนี่ย ไม่ทำได้ตัวนี้ก็ทำได้ผมลองกระโดดขึ้นดูนะแบบบางทีแบบมันฟุกมันอาจจะขึ้นหรือเปล่าสรุปไม่ขึ้นทุกคนเท่าเดิม อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับกระโดดได้สไลเดอร์เนี่ยกระโดดได้หมด ตรงนี้กระโดดไม่ผ่านนะแต่ไม้เนี่ย น่าจะกระโดดผ่านหรือเปล่าไม้กับเอ่อเอมิลเนี่ยผ่านนะถ้าจำไม่ผิด ส่วนตรงนี้ครับต้องชิดเนาะต้องชิดถ้าไม่ชิดเนี่ยครับก็กระโดดลำบาก นี่เลยนะ และส่วนตรงนี้ผมคิดว่าจะกระโดดได้ ซึ่งมันกระโดดได้ทุกคนแต่ว่ามันแบบเนี่ยมันต้องตรงนี้เท่านั้นนะมันต้องจุดประมาณตรงเนี้ย เนี่ยมุมอื่นเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าผมหาเจอเนี่ยประมาณมุมนี้แล้วกัน ส่วน map เนี่ย map เรือเนี่ยครับผมว่าไม่ค่อยมีจุดไหนที่มันมันเวอร์วังอะพูดตรงๆเลย แล้วก็ map นี้นะครับจะเป็น map แถมเนาะไม่เจอใน rank นะ อ่ะเนี่ยกระโดดได้หมดนะ อ่ะแล้วก็ map นี้นะครับ นี่นะตรงนี้นะ <laughs> ที่เราไปเจอในไลฟ์กันนั่นเองนะ ก็ขี้โกงเอาเรื่องอยู่ทุกคน อ่ะนี่ละกันหวังว่าทีมงานก็จะไม่ nerf นะเฮ้ยกระโดดขึ้นได้ทุกคน หลายคนจะสงอาจจะสงสัยอันนี้คือเสียงในไลฟ์สดนะเนี่ยจุดนี้ถ้าฮันมีปิดหน้าต่างผมว่าสิบเต็มสิบนะทุกคนสิบเต็มสิบเลย อ่ะเดี๋ยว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  พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย <laughs> โดน และก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสามารถตีอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับปีเปอร์เนี่ยไม่สามารถตีได้พาโทเลอร์หรือว่าหมาเนี่ยครับไม่สามารถตีได้แล้วก็ตัวโน้ตของไวโอลินเนี่ยครับก็ไม่สามารถตีได้อ่ะ แต่ระเบิดบอลบอลเนี่ยสามารถตีได้ทุกคนตีระเบิดแตกไปเลยอ่ะ เนี่ยแตกที่ไม่ระเบิดงงงไหมเนี่ยระเบิดเวลาตีได้นะครับถ้าตีทันนะย้ำว่าถ้าตีทัน อ่ะแต่ว่าตัวทองเนี่ยมันตีไม่ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็กับดักนะครับกับดักเนี่ยสามารถตีได้นะ เนี่ยแต่ว่าถ้าปาตรงตัวเนี่ยครับผมว่ายังไงก็น่าจะโดนเหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องตรงตัวนะ แล้วก็รูปปั้นของกาลาเทียทุกคนเชื่อไหมไอ้กระบองเนี่ยตีรูปปั้นแตก แรกๆมาเป็นขุยหลังๆคือเป็นกระบองแล้วตีรูปปั้นแตกเลยทุกคนแล้วก็แมวแอนเนี่ยครับตีไม่ได้นะตีไม่ได้แล้วก็กระโดดข้ามไม่ได้นะครับ เนี่ยผมลองแล้วนะ เนี่ยนะครับตีไม่ได้เนาะ อ่ะแล้วก็ใยแมงมุมนะครับไม่สามารถตีได้เหมือนกันนะ นี่นะทุกคนเนี่ยใยแมงมุมไม่สามารถตีได้แต่สามารถตีการยิงใยของแมงมุมได้ <laughs> ทุกคนดูตีใยแตกเลยอะ และหมอกแจ็คคือแบบถ้าแจ็คเจอตัวเนี้ยแจ็คเป็นตัวที่แพ้ทางตัวนี้แบบสุดๆนะ เพราะว่าถ้าโดนตีแบบไม่สามารถตีได้ก็ตีหมอกไม่ได้แถมหมอกเนี่ยยังสามารถตีแตกได้อีกโอ้โห กับดักยิง creeper ก็ไม่เหลือครับ แต่ว่าการดึงเนี่ยเนี่ยยังดึงได้นะตีสวนไม่ได้นะ แล้วก็นี่นะครับ ผีเสื้อเนี่ยไม่สามารถตีได้เหมือนกันนะ ส่วนหนวดหมึกเนี่ยหมึกผมจะไม่ใส่มานะครับ เพราะว่าหนวดหมึกเนี่ยมันตีได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราเห็นจากวิดีโออยู่แล้วอะ
ไฟหรือตีต้นไม้อ๋อตีต้นไม้ไม่ได้นะครับ
แล้วก็ต้นไม้ทั้งถุงนะครับ ต้นไม้เนี่ยไม่สามารถตีได้นะ
ตีต้นไม้ไม่ได้
แต่สามารถตีลูกไฟทั้งถุงแตกได้โอ้โหนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
เฮ้ย ตีลูกไฟทั้งถุงได้เลยเหรอ โอ้นี่เอาเรื่องนะเนี่ย
และสามารถตีให้เพื่อนหลุดจากลูกโป่งได้นะครับ แต่ต้องติดสิ่งกีดขวางนะ และตอนที่ฮันกำลังอุ้มเนี่ยครับ ฮันกำลังอุ้มเนี่ยไม่สามารถตีได้ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าคริกเก็ตสามารถทำได้นะ แต่ว่าโอ้โห มันทำได้ขนาดนี้ไม่ปั่นช้าก็ดีแค่ไหนแล้วอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ไม่สามารถตีได้นะ ตอนที่กำลังอุ้มอยู่อ่ะ ไม่ว่าจะตีฝั่งไหนนะครับ เนี่ยอย่างที่ภาพเห็นกันนะ ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยครับจะมีการปรับแก้ไขหรือเปล่า แต่ณตอนนี้คือให้ทุกคนเนี่ยครับ เห็นและก็จำไว้แบบนี้ไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทีหลังเนาะ และคลิปนี้ไม่ขออะไรมากทุกคน ขอแค่ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนแค่นั้นเอง ฝากแชร์ต่อแล้วก็กดไม่ไม่ก็กดไลค์แล้วกันอะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ อันนี้ทิ้งไว้เป็น end credit นะ คือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือถ้าโจ๊กเกอร์พุ่งมาเนี่ยเราตีสวนได้ไหม